ครับโทษเลยครับผม
เนื้อหมูสามชั้นสวยนะเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหน่อย
โอ้
คัดตะกี้คัดออกหน่อย บอกคัดหรอมันล้ำ
โอ้คำใหญ่โอ้
โอ้ เหมาะขนาด เหมาะขนาด สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในรถนะครับวันนี้เปิดคลิปในรถเลยสมาชิกของเรา
สวัสดีครับ
นี่พ่อกับแม่ครับ อันนี้คือ ทุกคนน่าจะงงอยู่ว่าเปิดคลิปทำไมคือเราไปกินข้าวมานะครับแต่เมื่อวาน ปู่จานบอกว่าจะมาร้านก๋วยเตี๋ยวเรานะครับก็เลยแบบ
ใช่
ไหนๆแกก็มา แล้วก็แกเป็น FC ของพ่อนะครับแต่เราเป็น FC แก
ถูกถูก
แต่แกเป็น FC พ่อ
สอบกันสอบกัน
ใช่เราก็เลยบอกว่าอาจจะทำอาหารครัวไผ่อะไรสักอย่างไว้ให้แกชิมไหม
อืมอืมอืม
เป็นเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่บอกแกนะเซอร์ไพรส์นี่ไม่รู้ว่าแกจะชิมหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกันที่ตลาดร้านเมือง แล้วจะทำอะไรดีอะคิดออกยัง
ไปเลือกเลยก่อน
ไปเลือกดูก่อนเนาะ
ไปเลือกดูก่อนดูเลยก่อนมันเป็นมันมีอย่างพ้องอย่างเด็ดข้ามอย่างไปเลือกก่อนดูนักการเท่านั้น
ไปหาวัตถุดิบก่อนแล้วก็ค่อย
ไปหาก่อน
คือจะพูดให้มันชัดก็คือตอนนี้คิดไม่ออก
พูดง่ายๆคือยังคิดไม่ออก
ยังคิดไม่ออกเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบก่อนว่าจะทำอะไรให้ปู่จานนะครับ เมื่อกี้พ่อเรียกแล้วนะครับว่าจะทำอาหารรอต้อนรับปู่จานแล้วมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพ่อเริ่มทำอะไรบ้างละน่าจะยังไม่เสร็จนะครับ อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านปกปกปกปักแล้วครับพ่อ ทำแล้วเหรอ
ฮะ
ทำแล้วเหรอ
ทำเครื่อง
โอ้ยเตรียมเครื่องเตรียมอะไรรอหมดแล้วอันนี้อะไรที่โขกไปคืออะไร
เตรียมเครื่องยังนี่ พริกแห้งอ่ะพริกหยวกอ่ะ
พริกแห้งอ๋อ
พริกแห้ง
เอาสีมันเอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เมนูอะไร
อ๋อเมนูละ
เอาเมนูต้อนรับปู่จาน
นี่ เมนูนะครับโปรดทำเมนูตอนรับปู่จานตัวจิ้นหมูสูตรคั่วไผ่
จอจิ้นหมู
สูตรคั่วไผ่
อ่ะมีอะไรบ้างพ่อแนะนำเครื่องหน่อย
นี่ หอมในหอมแขกนะหอมแขกหอมขาวหัวใหญ่พริกชดมะเขือส้มเกลือผงขมิ้นชูรสอันนี้เนี่ย
แล้วก็ห
หมู
มูนี่เราเลือกมาสองอย่างนะ มีหมูอะไรนะที่เรามา
นี่
ส
ขอั
นคอ
สันคอ
แล้วอีกอันหนึ่ง
สามชั้น
อ๋อ ชี้พุงเลยสามชั้นแล้วพวกนี้ไม่หั่นเนาะเดี๋ยวค่อยหั่นเนาะ
นี่ เดี๋ยวมาหั่น
อ่ะ
หมกขนาดนั้น
อุ้ยมีด
ฮะ
ไม่ได้เอามาเหรอพ่อ
มีเนี่ยมาเอาเนี่ยกะมีที่บ้านเนี่ยกะ
อ๋อมีดนี่ก็ได้โอ้โหวันนี้แบบอาหารจะอร่อยหรือเปล่าครับไม่ใช่มีดครัวไผ่นะวันนี้ <laughs> โอ้ยนี่ก็โคมอยู่3ชั้นสวยๆโอ้
นี่
นี่ ต้องเป็นแบบติดมันบ้างครับเป็น
นั่นกะ
เนื้อบ้าง เนื้อหมู3ชั้นสวยนะ เจ้านี้ตอนเราไปซื้อนี่เขาบอกว่าเป็นหมูหนุ่ม
นั่นนะหมูหมัก
ไม่แก่ถ้าเป็นหมูแก่มันเหนียวครับ เน้นๆ เดี๋ยวยังไงก็ รอชิมนะครับปุจาน
<laughs>
<laughs> อันนี้เดี๋ยวให้ปุจานชิมเลยจะอี้ก่าเหมาะขนาดหรือเปล่านะ
เนาะ
อันนี้เราทำแบบไม่ชิมไหมพ่อทำเสร็จก็รอให้ปุจานชิมพร้อมกับปุจานเลยไหม
นะ
เนี่ยเราทำเสร็จเราไม่ชิมไหม
โอ้ผมจานที่มา
ให้ปุจานชิมครั้งแรกเนาะ
ทำกิน เป็นได้
จะอี้ก่าเหมาะขนาดหรือเปล่านะ สันคอติดมันเนื้อติดมัน
โอ้โท
ปึ๊บ ไม่ใช่เน้นน้อยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นพริกใหญ่นะครับ ได้สีได้เผ็ดนิดหน่อยไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะใช้พริกสดใส่ไปด้วย ตามด้วยหอมแขกครับ เพิ่มความหวานด้วยหัวหอมนะครับไม่ใส่น้ำตาลนะครับปุจานฟิตช่วงนี้ฟิตหุ่นนะครับไม่อาจจะไม่กินอยากกินน้ำตาล
<laughs>
อาหารพ่อจะไม่ค่อยมีน้ำตาลครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวหอมบ้าง ความเปรี้ยวหวานก็มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกลือนะครับ
ใส่เกลือลงไปก่อน เกลือนะพ่อไม่ใช่ชูรสนะ
เกลือ
<laughs> เดี๋ยวผิดนะ ตามด้วยชูรสครับ กะกะเอานะครับ
ก็ข้าวขมิ้น
ผงขมิ้นจากครัวป่าไผ่ครับ ต้องมีนะครับผม คนให้เข้ากัน นี่หลังจากใส่เครื่องรวมกันหมดนะครับก็มาคนให้เข้ากันครับผม
จานครับ
รอชิมนะครับ
รอจิ้มครับผมนี่เป็นอย่างไรครับถ้าอร่อยก็ว่าอร่อยครับทำอร่อยก็ผมอร่อยนะครับขอบคุณตรงๆนะครับ
ขอตรงๆ
ตรงๆเป็นอย่าง
อันนี้เป็นอาหารแบบพื้นบ้านนะครับเป็นอาหารครัวไผ่ของเราเลยอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวให้ปู่จางลองพิสูจน์ดู
นั่นแหละ อาหารทั่วไป นี่ครับถ้าคนเรียบร้อยไปตั้งเตาไฟแล้วครับผม
ไป
ไปตั้งไฟแล้วครับ
วันนี้เป็นไฟแก๊สนะครับผม ตั้งไฟแล้วก็ คนสักหน่อย นี่ปิดฝาไหมพ่อ
ไม่ปิดคนไปเรื่อยจนเครื่องสุกนะ จนเครื่องสุกเครื่องนะคือเล็กที่ก่อนนะ
อ๋อคนเรื่อยๆจนเครื่องจนหมูมันแข็ง
คนเรื่อย นั่นแหละ
มันอยู่ตัวเนาะ
ให้อยู่ตัว
อ๋อต้องคนเรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆให้อ่อนนะ
ครับไฟอ่อน อันนี้นี่แรงไปไหมหรือว่าจะเบาไหมหรือว่า
ประมาณนี้เนี่ย
ประมาณนี้ก่อน คนเรื่อยๆครับ ค่อยๆคนไป กลัวมันไหม้ก้นเนาะ
นั่นแหละ คนทำมันชว่านะมันคนหน่อย
อ๋อคนแล้วก็พักคนแล้วก็พักใช่ไหม
นั่นแหละ
อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราไม่คนบ่อยๆกลัวมันจะไหม้
นี่เสียงหลังมากเลยไอ้คนนะ
ก็จะหยุดหยุดแล้วก็คนหยุดแล้วก็คนนะครับกลัวมันจะไหม้เนาะ
นี่นะ
อันนี้คือจะคนไปเรื่อยๆจนแบบเครื่องมันสุกนะ แล้วก็หมูตึงๆนะครับเดี๋ยวค่อยใส่น้ำเนาะค่อยใส่น้ำแล้วก็ตุ๋นไปนะครับตุ๋นไปก็คือจอไป คนไปคนมาครับน้ำหมูออกมาเองนะอันนี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวต้องรอน้ำนี่แห้งใช่ไหมพ่อ
ไม่ใช่ร้อนน้ำแห้งแล้วก็ไปใส่น้ำลงไป
ต้องรอน้ำหมูแห้งนะครับถึงจะใส่น้ำลงไปตุ๋นไปจออีกทีนะอันนี้หลังจากคนไปประมาณเกือบ10 นาทีนะ
นี่ท้าในตีไปนี่นี่ตึงอีนะนี่นะนี่
หมูก็ตึงๆน้ำจากหมูเมื่อกี้นะครับกลายเป็นข้นๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ตึง เนี่ยเลยนี่ใส่น้ำลงไปเลยนะนี่
พอเป็นงี้ใส่น้ำเลยเนาะ
ใส่น้ำเลย
นี่เอา เสียงมาละ
เอาละครับใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำที่จะจอไว้นะครับผม เดี๋ยวก็จอไปเรื่อยๆจอก็คือตุ๋นเนี่ยแหละครับโอ้ยสีดูดิไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเยอะแยะนะครับ
จอไปเรื่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆ นี่ครับ
สีออกมาละ
เนื้อโจนะครับเนื้อหมูโจ
ฝาไว้ครับ ก็จอไปเรื่อยๆประมาณกี่ นาที
มันเดี๋ยวสีจีนอ่ะถ้าจีนมันกี่ก็มือหน่อย ถ้าจีนหมูเขามันหนุ่มหน่อยก็ ห่วยหน่อย
อย่างน้อยก็ประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
เนาะ ตุ๋นไฟอ่อนนะครับไม่แรงมาก
ไม่อ่อนเป็นเดี๋ยว
ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจอไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมารอดูหน้าตาตอนเสร็จนะครับสวัสดีครับสวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับตอนนี้ก็สายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันไม่รู้ว่าหมูจอของเรานะครับเป็นยังไงพร้อมที่จะไปเสิร์ฟปู่จ๋าเนี่ยเป็นไงอุ้ยแต่งตัวเรียบร้อยเลยครับนี่
นี่ เรียบร้อยแล้ว
พร้อมไปเสิร์ฟร้านก๋วยเตี๋ยว
นั่นแหละ
นี่ครับเตี๋ยววัวครัวไผ่
โอ้
อันนี้
เนี่ย
นี่พร้อมยังเราจะไปแล้วนะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะเดี๋ยวดูดิ
นี่เป็นนี้
ปึ๊บโอ้ สีในกล้องอาจจะแบบไม่ค่อยชัดนะครับวันนี้ผมใช้ GoPro ถ่ายนะ แต่ของจริงดิ
เนื้อหมูจอ
สีออก
เนื้อหมูจอ
ไปทางเหลืองหน่อยเนาะ
เนี่ย
เหลืองส้มเดี๋ยววันนี้ครับปู่จ๋าได้ชิมแน่นอน
นี่นอน
จะเป็นยังไงก็รอติดตาม
เอากำจริงเลยปู่จ๋านะครับ
เอาไปทั้งหม้อเลยพ่อ
เอาไปทั้งหม้อนะกะ
แกได้มาตอนบ่ายๆก็เดี๋ยวไว้อุ่น
อุ่นน้อยๆถ้าว่าปู่จ๋ามาบอกค่อยอุ่นเอา
เดี๋ยวเราก็จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผม เฮ้ยหอมนะ
หอมนะ
เมื่อกี้พอเปิดฝาหอมมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ปู่จานมาแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเอา นี่แหละครับไปให้ปู่จานลองชิมดูนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไปตักเลยครับ
ตักเลย
ปู่จานจะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวเรามีข้าวสวยสักจานหนึ่งเนาะ
นี่กัน นี่เนาะ
เต็มถ้วยเต็มถ้วย
เตรียมถ้วยเลยเอาละครับเจ๊เด็ดหน่อยก่อนงาม
เอางามๆหน่อยจานจะมาจิ้มทั้งทีปกติอยู่ป่าไผ่นี่
โอ้
ไม่เช็ด
เจ๊แล้วปลอดภัยแล้วนะไอ้ปุจาน
งามๆเลย
เอานี่
เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟแล้วครับปู่จานน่าจะรอแล้วไปกันครับไปปกติเราจะชิมแต่วันนี้ให้ปู่จานชิมครับ
ปู่จานชิมก่อนอันนี้ฝีมือสุดขั้วไผ่นะให้คือปู่จานก่อนนะที่เป็นอะไร
ปู่จานลองไม้นะครับ
ลองแล้วลองแล้ว
ป้าเอ้า
โทษเลยครับผม
อันยังไม่พอนี่
นี่เนื้อจอสุดขั้วไผ่นะครับ
อันนี้มีขายก็บะหมี่
มันมีขายครับ
เนี่ยเรียกผมคนเดียว
จิ้มคนเดียว
พ่อไปซื้อไปถุงมาแล้วมาเตะใส่ให้ผมกิน
ใช่ครับใช่
โอ้ใช่เนาะ
พ่อเพียงคนเดียว
น้องเนี่ยคนเดียว
ปู่จานจิ้มมันเป็นอะไรอร่อยก็ครับอร่อยก็
ได้เลยครับพ่อ
จริงๆนะครับผม
อันนี้ปอกแปลงแล้วยังไม่ได้จิ้มด้วยนะครับ
ในปอกยังปอกก็ยังไม่ได้จิ้มเตอะ
แม่น
แล้วปอกมาจิ้มก่อนเนี่ย
จิ้มครับ
อ้าวเดี๋ยวผมจะจิ้มพอเนอะ
จิ้มเลยครับ
เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะ
คัดตะกี้คัดเอาหน่อย
บอกคัดเหรอมันล้ำเฮ้ยคัดยังแคบปองล้ำกันพอ
ล้ำอยู่เหรอ
แคบงัว
ครับครับขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวผมจะจิ้มมันหน่อย
จิ้มนะครับ
เอาเอ๊ะปอกยังไม่ได้เหรอ
นี่อันนี้ของจริงอันนี้เหมือนจริงโจเนื้อหมู
ฮะ
เนื้อจอ
เนี่ยจอ
เนื้อหมูจอ
จอเนี่ยผักกาดนี่
ใช่ใช่ใช่ชุดนั่นเหมือนกัน
สุดเหมือนกันอันนี้
ในชุดทั่วไป
พอนั่งก่อน
พอนั่งก่อนนั่งก่อนพอผิวเผินนี่เหมือนมัสมั่นกับแกงฮังเลผสมกันนะครับเดี๋ยวจิ้มพอกันครับ
จิ้มเลย
เอ๊ะมันจะมาเพชรอ่ะพ่อ
โอ้อันนี้ครับมัน
เพชรผมอ่ะเพชรผมใจนี่มันจิ้มหมูก้าพ่อพ่อกับมาแก้ผมก็เล่นคนเดียวผมก็เหนื่อยหน่อยเนี่ย
การจะให้มดสักลูกก่อน
เออ ผมจะจิ้มพอนะพ่อเนาะ
จิ้มเลยจิ้มเลยเป็นไร
เปื่อย เปื่อยดีขนาดนั้น
เปื่อย
มันมีความแบบ บอกให้กินงวกกระป๋องเนาะ
เกย
กินงวกกระป๋องอ่ะ รสชาติใกล้เคียงเหมือนกันเลยงวกกระป๋องมันในถึงพริกแกงนะ
ครับ
แต่ถ้าเจอนี่หมูนี่หมูนุ่มหมูเปื่อย ผมชอบเป็นสาม
อันนี้มันเปื่อยประมาณนี้จิ้มได้หรือผมพูดนะ
ประมาณนั้นถูกเขา
เอา เนี่ย เนี่ย
เหมาะขนาด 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 เหมาะขนาด
เชื่อจะบอกไม่ตกใจ
เดี๋ยวก่อน
โอ้
เฮ้ยพ่อบอกว่าเอ้าพ่อเป็นอีกอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่อันนี้ล้ำเลยเฮ้ยรสชาติมันนะครับรสชาตินี่จะเหมือนกับแกงฮังเลก็บ่ใจ
ใช่
จะไปตั้งมัสมั่นก็บ่ใจแหมอยู่ตรงกลางระหว่างมัสมั่นครับ แกงฮังเลนะครับ
อันนี้เป็นห้องหมูจอเขาเอาไว้แปลงเลี้ยงในงานบุญงาน
อ๋อ
คนไทยใหญ่
เป็นอาหารรักในงานบุญนะครับ
แม่
แม่ครับถ้าทำงานบุญเนี่ยบอกเขาทำ
ในขั้นตอนนั้นพริกแกงเขาตำได้นะครับตำนะครับพริกเมืองเขาเนี่ยครับ
มันมีเขาใส่พริกแกง
ไม่ได้ใส่แค่แต่โขลกพริกแห้งใส่มันได้มันมีเครื่อง
เหมือนมีเครื่องตำพริกแห้ง
ตำพริกแห้งแล้วก็
อย่างเดียว
อย่างเดียว
กระปุกกะปิ
เกลือสุก
กะปิไม่ใส่
ใส่ถึงว่ามันครับ
นั่นแหละ
นี่แต่ใส่นี่คือใส่ชูรส
ชูรส
5 ช้อน 6 ช้อน
เมื่อกี้เข้าไปในครัวครับหั่น ถุงเกลือถุงตะอี้นี่อันนั้นป่ามีขวดเดียวครับแต่หั่นถุงชูรสกระสอบป่าย นะครับ คอแห้งเนี่ยกินแล้วก็ยังตันอย่างนั้น
เดี๋ยวมีใครกล้ามากินก็เดียว
ว่าเลย ล้ำเดี๋ยวผมจะจิ้มก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
ครับผม
วันนี้ธรรมดาครับครัวป่าไผ่มาเปิดก๋วยเตี๋ยวเจียงไฮ้ละ
ครับผม
นะครับพี่น้องเจ้าเจียงไฮ้เนี่ยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับใกล้ๆโรงแรมนิตดักในนิตดักเก่านะครับวันนี้เป็นโรงแรมเจียงหัวจำจืมได้ละ search ใน Google กับพระอยู่ก้าครัวป่าไผ่
ป้าครับ
เนาะครัวป่าไผ่เจียงไฮ้เนาะขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
นี่เอาสูตรไหนมานี่สูตรคนเดียวมาครับ
สูตรนะคะสูตรนี่ของคนไหน
สองคนที่ช่วยกันขึ้น
ช่วยกันขึ้นแล้ว
บอกไว้ใจเขาครับ
โอ้อันนั้นเขาทำคือพอกินละ
อ๋อ
พอกินว่าโอ้บอกว่าอร่อยนะไปเปิดร้านเลย
อ๋อ
ไว้อีกอ่ะ
เขาจุ๊บบอกอ่ะ
อร่อยเต้นนะ
แต่ฮะเดี๋ยวผมต้องจิ้มนะสักคำนะแต่ว่าอันเนี้ยอร่อยแต่
อันนั้นพอทำคนเดียวนะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวที่ผมยังพูดเนี่ยแต่อันเนี้ยอร่อย
อร่อยลอง
อันนี้คือหัวปูจานจะมาพ่อว่าเดี๋ยวแปลงเมนูเพื่อปูจานจิ้มซะหน่อย
มาตกแต่ผมเป็นคนตกกระปุกเลยผมชอบ ตกผมก็กินเขาแบบ แต่ก่อนผมเป็นละอ่อนน้อยนะถ้ามันตกไอ้ผมเก็บกินว่าผมมารู้ต้องนะป่ะตั้งแต่เกิดเป็นคนก้นเป็นงามตะกามเป็นร้ายเนี่ย
เป็นหยัง
ผมไม่เคยรู้ต้องเลยผมกินลาบดิบลาบอย่างนั้นเพราะว่าผมกินสกปรกตั้งแต่น้อย เหมือนร่างกายมีภูมิคุ้มกันอ่ะ
มันพูดแล้วเนาะ
ไม่เคยท้องเสียเลยแบบ
ร่างกายเอาหูละ
ครับเพราะยามน้อยผมกินสกปรกกว่านี้เห็นแบบ ตกเหี้ยตกดินเนี่ยเนาะเขาเป็นละอ่อนน้อยมันบ้านตุกเมืองยากเนาะก็กินไปเลยอ่ะมันก็เลยแบบ
มันคล้ายๆปอเขานั่นน่ะปอกินจนป่ายาปากคูไปห้าหน้ามาเป็นอย่าง
เนาะมันจะเป็นอย่าง
นั่นแหละยอดพักเนี่ยนะมันบอกว่าโคเขาเก็บกินขนาด
ผมบูด4-5 วันก็กินได้มาเป็นยัง
แบบเลย แต่กินสดนะผมเขากินสดนะยังจะกินคนในงัวนะ
ครับ
ผมเขาจะฆ่านะ ผมนี่ผมเขาเตะเอางัวมัดเนาะปอเนาะแล้วก็เอาไม้ง่างปากงัวแล้วผมกระโดดเข้าไป ในอันนี้ว่าแต้นะเข้าไปในตัวงัวอ่ะ
อันนั้น
ต้มนะ
กินงูว่างูกินเฮา
งัว แล้วผมก็เอาน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มใส่กระเป๋าเตียวไปเนาะโดดเข้าไปในตัวงัว ยกน้ำจิ้มมาแล้วก็เอามีดปาดไส้งัวตรงไหนนะกินอย่างซอยจุนี่อ่ะ
อันกะ
กินปุ๊บสักบึ้ดงัวขี้ผมออกมา
เอาแล้ว
งัวขี้ผมปุ่นออกขี้งัวมันต้องมาโบะ
มันเป็นผู้อย่างใหญ่ขนาดนั้นนะ
ไปอาบน้ำมันสาบ ขี้งัว
ก็ตาม
ผมพูดเล่นไปนะครับ
พยายามขึ้นอยู่
คนดูผมพูดเล่นนะครับผมก็เล่นไปว่าไปนะครับกูอย่างเดียวครับปอกทิ้งอู้ไปเลยครับทิ้งอู้ไปเลยครับ
ผมมาทำผมเคยทำ
เดี๋ยวอย่างก็ไปหาลุงชัยได้เนอะ
ได้ลุงชัยมิ่งใจเพราะ
ลุงชัยได้นะ
ป่ะอันนี้ยังแปลงขายนี่ว่าแต่ว่าดี
ขายได้
ยังแปลงขายนี่
เราคือปูจานมา confirm กันว่าขายได้
นั่นแหละ
ขายได้ค่ะ
อันนี้
ผมว่ามันจะมีติมันถ้าอย่างจากที่เขาซอกกินที่อื่นได้หมายถึงว่า สมมติที่เขามาหาจอดที่ไหนกับปะเนี่ยมันแบบจะอันนี้คือมันจะมีกุฏินี่มันมีกับบ้านเฮาอ่ะมัน ผมว่าเป็น signature ที่นะหมายถึงว่าคนติดตั้งอื่นตั้งไก่มาเปิ่นมาได้เปิ่นก็อยากจะหู้ว่าเฮากินอย่างไรวิถีเฮาอ่ะชีวิตอย่างไรแล้วก็เมนูที่อ่ะ ผมมาไผ่ก็กินได้เนี่ยมันเจ็บเผ็ดนะแล้วมันกลมกล่อมอ่ะ
โเลยว่าถ้าชอบเพชร กินเมนูนั่นนะ
ครับ
กินลูกนั่นชอบเพชร
เอาอันนี้กัดเนาะ
หมกกึ่งกลางๆนั่นแหละ
โอ้พริกยำเผ็ดเลยป่ะ
เผ็ดกะ
มากับมืออ่ะ มากับมืออ่ะพ่อ
อร่อยจริงเนาะ
อร่อยครับพ่อ
โปรเดททำอยู่
ขายได้กะ เข้าหน้านี่เลยหมายถึงหน้า
ข้าวหน้าเนื้อจอเนาะ
เออ
หมูจอ
มาแม่นเสิร์ฟมาเป็นจานไปเลยเสิร์ฟยังข้าวขาหมูเนี่ยในความคิดของผมนะคนอื่นไปได้พวกสำหรับผมนะผมว่าล้ำเลยข้าวขาหมูเพราะว่า มันสมมติคนเขา บักได้กินหวานมากอ่ะ
ครับเนี่ยครับ
อย่างผมไม่ได้กินหวานผมชอบมีรสมีชาติเนี่ยแบบมันก็มีความเผ็ดน้อยๆเค็มน้อยหวานน้อยเนี่ยผมชอบจ้าน
อันนี้มันมีน้ำตาลเลยครับ
มันมี
ใส่ครับ
แต่ความหวานของอย่างหมู
หอมหัวใหญ่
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 ว่าแล้วมันมีความ หวานน้อยมา
เมนูเขาทำเมนูอย่างไรมันแต่ละที่แต่ละสูตรเหมือนกัน
ครับ
นั่นเนาะบางที่ก็เขาก็อร่อยอยู่ของอร่อยของ
มันครับมันความอร่อยมันแบบเต่ากันบางมันอยู่ที่ความมัก
แม่นแม่น
บางคนมักแบบนี้เปิดก็อร่อยแบบนี้อย่างคนบางคนมักลาบหมูก็ว่าหมูล้ำบางคนมักลาบควายก็ว่าควายล้ำเนี่ยมันเต่ากันครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้เป็นช่วงมีสาระนะครับติ้ง
พี่น้องชาวเจียงไฮ้เนอะแล้วคนดิไก่ไปไก่มาต้องแวะมาลองเพราะร้อนเขามากินกะเขาบอกโอ้ล้ำเนี่ยแล้วปูจานลองไปจิ้มมาลองผมก็เลยตุยมาให้เนี่ย
ครับครับครับ
รอนคนที่อะไรครับ
นอนเป็น ผมเสี่ยงกับมันหนักขนาดพ่อ
มันเป็นยัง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 
ไอโฟนออกไปมันเอาไอโฟนแล้วพ่อ
มันเป็นยังร้องไห้ความร้องไห้อันนี้นะนี่ปอได้บอกคือพัง
ครับ
เขาเสี่ยงกับมันมันก็มาคือกับเฮาอยู่
โอ้โหพ่อ
เออ
ไอโฟนออกมาเมื่อใดไอโฟนมันใจมาเป็น4 ปีมันก็บอกเคยจ้าไอโฟนออกใหม่ปุ๊บมันบอกไอโฟนมันจ้าแล้วพ่อ มันก็ได้ใหม่
โอ้นั่นแหละ
โมสั่งโกมันก็บอกขอเฮาตรงๆบ้านมันรถมันน่ะมันก็บอกว่า เปิ่นมาได้ส่งรถมา3 งวดเปิ่นมาได้ส่งบ้านมา4 งวดจามเป็นเฮาป่อเอ้ยป่อ
มันเป็นยังเป็นยังลูกเป็นยังเป็นยังแต่เย็นมันที่มาหาเฮาอยู่ของดีมาหาเฮาอยู่
สู้เขาได้จุกูนะ กูนี่นะมาได้นะอุดแต่นะถ้ามันมีเรื่องมันยิงนะผมรวยไปเมืองแล้วป่อ
อ่อนกะ
ครับผมนี่เสี่ยงกับเรื่องมันยิงนะผมเครียดเกลียดวันนี้
เป็นยัง ของอยู่ในโลก
ของอยู่ในโลกเนาะ
เออของกู้กันนี่ละ
มันบ้า
ไม่ห้ามเลยนะ
ไม่ห้าม
เป็นยังไม่เป็นยัง
มันมีพ่องกับคนทำมันผิดพลาดได้กันเนาะ
เป็นยัง
ผมโอ๊ตแต่ผมผิดพลาดมันนะผม
บอกว่านี่เพื่อนพ้องเขาพ้องอย่าง
เออเป็นพ่องพ่องย่านแอลเนี่ยใกล้ๆเนี่ยผมขับรถไปวันนั้นมันเป็น PR หรอคือผมซื้อดื่มไงผมซื้อเลยดื่มละ100ก่อนนะแก้ว100อ่ะผมซื้อสาวแก้ว2,000อ่ะผมกล้าแบบว่านี่
เอา
โดนแน่นี่นะบักก้องเลิกงานผมว่าจะเดินจะกำแขนมันปิ๊กนะ
เมื่อไหร่
หัวมาหับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหันนะไปแล้ว
หัวมาหับป๊อดหัวมาหับป๊อดนะลองจินตนาการนี่เป็นกระจกนะหัวกดกระจกดิแฟดแล้วพอหน้าผม
นี่
มันเยาะเย้ยผมอ่ะพ่อ หวานค่ะหวานหวานอย่างบนตา เมียมันจุตังกับผมจุตังผมแล้วอ่ะผมเครียดอยู่จะไงที่ผมจะหนีไปอยู่ ผมจะหนีไปอยู่ในป่าป่าไผ่ป่อแล้วเนี่ย ตึ้มปะไผ่สักคนจะหนีเข้าป่าเข้าโคอันนี้ล้ำนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้ผมจะต้องกินก๋วยเตี๋ยวก่อนถ้าผมกินนี่หมดอ่ะผมจะกัด
นั่นแหละ
กัดเสร็จแล้วปุ๊บอ้าวทีนี้ผมก็จะมาได้
มาชิมก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าผมก็ขอกินน้ำสักคำ
โอ้โหคำใหญ่ โอ้ โอ้เอา
ปอยยอม
สุดยอด ถึงขังหนึ่งนังละก็มันเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อีกเหมาะขนาดนั้น นี่ลำหรือเปล่า
ครับ
เลือกขายแน่นอน
ครับพอได้ทำทวารพอได้ทำอยู่
มันเจ็บพอสีแดงๆอีบัดใจรสจัดสักหน่อยเลยแบบเขาหันมาแดงๆเขานึกจะเผ็ดจะแบบ เผ็ดอ้าวสมมติเนี่ยเขาพอยังครับมาล่าเนี่ยแบบนึกว่าจะเผ็ดแบบเผ็ดเลยแล้วก็มันแดงหมดเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มีหมูด้วยครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้มีหมูด้วย
หมูตุนครับ
อ๋อสำหรับคนที่มากินเนื้อก็กินหมูได้คนมากินหมูก็กินเนื้อได้เขาแยกหม้อไว้ให้แล้ว
แยกแล้วเรียบร้อย
เขาแยกเนื้อแยกสัดส่วนไว้ให้แล้วนะครับฝากไปตัว
ก๋วยเตี๋ยวลำครับ
ยังไม่ได้กินเลยครับ <laughs> ฝากแล้วก่อนเดี๋ยวจะไปรีวิวก๋วยเตี๋ยวแหมกำนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวในรสชาติเป็นยังไงครับไปเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ครับ